อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to หา ref prompt รูป AI สำหรับคุณครูที่อาจจะยังไม่ชำนาญในการเขียนคำสั่งเพื่อ generate รูป วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆมาฝากครับ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บไซต์ freeflow.ai จะเห็นว่ามีรูปที่เราสามารถเป็นไอเดียในการ prompt อยู่มากมาย สามารถเลือกใช้ได้เลย หรือ search สไตล์ที่เราต้องการก็ได้ครับ จากนั้นเลือกแบบที่ใกล้เคียงกับรูปที่เราต้องการจะ generate ที่สุด แล้วคลิกที่รูป แล้วกดที่ปุ่มขวาบน จะมีคำสั่งที่ใช้ขึ้นมา ให้เรากดคัดลอกที่ปุ่มล่างซ้าย ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วล่ะครับ หรือหากใครอยาก search ด้วย Image ก็เพียงไป search ในอีกแท็บด้วยวิธีเดียวกันเลยครับ นอกจากนี้คุณครูยังสามารถประยุกต์ keyword ตามต้องการ เพื่อนำไปประกอบสื่อการสอน หรืออื่นๆ ได้ง่าย ๆ แล้วล่ะครับ